ชลธีกับนรินทร์เป็นคู่รักที่รักกันมาก พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ทุกมุมของบ้านเต็มไปด้วยความสุข แต่แล้วพวกเขาก็เริ่มฝันถึงบ้านที่ใหญ่ขึ้น บ้านในฝันที่มีห้องมากมายและหรูหรา พวกเขาเชื่อว่าบ้านที่ใหญ่ขึ้นจะทำให้พวกเขามีความสุขมากขึ้นไปอีก พวกเขาทำงานอย่างหนักและเก็บเงินอย่างตั้งใจ ในที่สุดการก่อสร้างบ้านในฝันก็เริ่มต้นขึ้น พวกเขาไปเยี่ยมชมสถานที่ก่อสร้างบ่อยๆ ด้วยความตื่นเต้น ในที่สุดบ้านก็สร้างเสร็จ มันใหญ่โตและสวยงามมาก มีห้องมากมาย แต่พวกเขาก็กลับใช้เวลาร่วมกันน้อยลง พวกเขายุ่งอยู่กับการตกแต่งห้องต่างๆ ด้วยของใหม่ๆ พวกเขาทะเลาะกันบ่อยขึ้นด้วยเรื่องเล็กๆ น้อยๆ บ้านที่ใหญ่โตดูเหมือนจะทำให้ความขัดแย้งของพวกเขารุนแรงขึ้น ทำให้พวกเขารู้สึกห่างเหินกันมากขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปอยู่ในห้องของตัวเอง บ้านหลังใหญ่โตแต่หัวใจของพวกเขาก็กลับรู้สึกเล็กและเหงา นารินก็รู้สึกไม่ต่างกัน เธออยู่ในห้องของตัวเองที่เต็มไปด้วยของสวยงาม แต่เธอกลับคิดถึงความอบอุ่นของบ้านหลังเล็กๆ หลังเก่า คืนหนึ่ง พายุเข้าและไฟก็ดับลง บ้านหลังใหญ่กลายเป็นความมืดมิดและน่ากลัว พวกเขาทั้งคู่ต่างรู้สึกหวาดกลัวและโดดเดี่ยว พวกเขาพบกันในความมืด พวกเขาไม่ได้พูดอะไร แต่เอื้อมมือออกไปจับมือกัน การสัมผัสที่เรียบง่ายนี้ทำให้พวกเขานึกถึงความรักที่เคยมีร่วมกัน พวกเขาตระหนักได้ว่าบ้านเป็นเพียงแค่สิ่งก่อสร้าง แต่บ้านที่แท้จริงสร้างขึ้นด้วยความรักและความอบอุ่น พวกเขากลับมาใช้เวลาร่วมกันอีกครั้ง และในที่สุดบ้านหลังใหญ่ก็กลายเป็นบ้านที่อบอุ่นอย่างแท้จริง
ฝากกดติดตามช่องตูนเตือนใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ